สวัสดีค่ะพบพอกับเม้งแดง ชาแนล นะคะพี่น้องคะเมื่อนี้พามาขุดมันคือเก่าค่ะพี่น้องคะมาลุ้นนำกันค่ะว่าหนูแดงจะมานบ่เนาะจ้าพี่น้องจ้า มาจ้า พอละจ้าหัวงามจ้า นี่จ้า หัวใหญ่หัวงามอยู่เด้อจ้า เดี๋ยว หนูแดงเอาขึ้นมาให้เบิ่งจ้าโอ้ย นี่จ้าโอ้ หัวงามๆเลยจ้าพี่น้องจ้าหัวใหญ่ๆงามๆจ้า ป้าติโท มาจ้ามันมาน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ไปลุงตาจ้า วันนี้งามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ว้าว ขึ้นมาแบบ ขาวจั๊วะเลยจ้า โอ้ย สุดยอด นี่จ้าพี่น้องจ้านี่จ้านี่จ้าหัวงามๆจ้า ไปเดี๋ยวขุดตอนนะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวหนูแดงจะทม หูก่อนนะจ้าหูคุ้มมันนี่แหละจ้าทมไว้เอาไว้ละขุดปีหน้าต่อจ้าไป จ้าหัวงามๆจ้าพี่น้องจ้า ดึงขึ้นบ่ ดึงขึ้นบ่นี่ โอ้ย เบิ่งแน่จ้า ปาด เดี๋ยว เอาดินออกกันนะจ้า อืม เบิ่งหลุม เบิ่งหัวจ้าพี่น้องจ้า หัวมันงามๆเลยจ้า นี่จ้า มันเครือนี่เนาะจ้า ตรงตา นี่จ้าที่หนูแดงขุดได้เนาะจ้าพี่น้องจ้าหัวงามๆจ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเครือต่อไปจ้าพี่น้องว่าสีหัวงามสำใดเนาะจ้า นี่จ้าที่หนูแดงขุดได้เนาะค่ะ ไปลุ้นต่อจ้า อีกแล้วจ้าหัวหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า ตอนขุดอาจจะบริทายคือว่าละจ้า เมื่อยเมื่อยเมื่อยจ้าพี่น้องค่ะ นี่จ้าโอ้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  หัวงามๆจ้า นี่จ้า หัวขาวๆงามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ไป หาต่อจ้า ป้าดมันหัวงามแห้งจ้า ค่ะถือว่ามันอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้าอันนี้ของหนูแดงเนาะจ้าอันนี้ของแม่จ้า เมื่อยแห้งจ้าพี่น้องจ้า ขุดมันเนาะค่ะอาจสิบ่ได้ทายป้านใดจ้าพี่น้องเพราะว่ามันขุดยากเนาะจ้า ทั้งเมื่อยทั้งขุดยากจ้าพี่น้องจ้ามือนี่แตกเมื่อจ้า มันงามๆจ้ามันเทียนจ้าพี่น้องจ้า บึงขุดจนมือแตกเมื่อล่ะจ้าพี่น้องจ้า นิ้วมือนี่แตกเมื่อจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปให้หนูแดงในเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปจ้าพี่น้องจ้าเมื่อบานเมื่อเฮือนเมื่อซ่านกันแล้วจ้าพี่น้องฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ฝนเริ่มมืดมาแล้วจ้า ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วจ้า เมื่อแล้วจ้า ไปจ้า เมื่อบ้านกันจ้า